ว่าอย่างหนึ่งเลยที่ที่คนน่ะมักจะแบบ ไม่เชื่อคือการเจริญสติมันให้อะไรมากกว่าที่เราคิด การเจริญสติเนี่ยมันสามารถทำให้เราฉลาดขึ้น ทุกๆคนนะครับจะฉลาดกว่าเดิมจากจุดที่ตัวเองเป็น เพราะว่าการเจริญสติมันทำให้เราเห็นอารมณ์ตัวเองละเอียดมันทำให้เรามีความลึกประณีตในชีวิต เราจะเห็นหมดไอเนี้ยเราพูดอย่างเงี้ยเพราะอารมณ์ตัวเนี้ยมันมาขับเคลื่อนให้พูดอย่างนี้ ตอนนี้เรามีความริษยาขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เรามีความโกรธขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เรามีความ ไม่มั่นใจขึ้นมาแล้วนะ การเห็นพวกนี้บ่อยๆครับมันทำให้เราเริ่มเข้าใจคนอื่นเพราะคนอื่นก็คล้ายๆเรา แล้วมันทำให้เรามีความลุ่มลึกในการมองสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคม เหมือนเวลาที่เราเห็นตัวเองละเอียดเนี่ยสมมติเรามานั่ง กลางห้างสรรพสินค้าเนี่ยครับเราก็จะเห็น จังหวะของคนจังหวะของสังคมจังหวะของการเร่งรีบจังหวะของความกลัวซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรลึกลับอะไร แต่คนเขาไม่เชื่อว่าการเจริญสติมันให้ขนาดนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงพยายามจะจะจะเชิญชวนให้คนมาทำมันทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นเพราะคุณเข้าใจคนอื่น คุณเข้าใจตัวเอง แต่ว่าความดีของการเจริญสติมันเยอะเกิน เยอะเกินจนเราไม่เชื่อ มันเหมือนกินไอ้แค่ยาเม็ดเนี้ยเหรอมันจะทำอะไรได้หลายอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่น่าเชื่อครับมันเป็นนวัตกรรมที่ดีเกินเหตุบางทีเราไม่เชื่อว่ามันจะมีอะไรที่มันดีได้ขนาดนั้น
อืม ก็ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่ลองมาทำดูใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเอ่อมันไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราจะได้เสพสิ่งนั้น มันเหมือนผลไม้ครับเราจะเห็นเราจะเฉือนมันออกมาเป็นชิ้นๆเราจะคลี่ดูเราจะไปดูองค์ประกอบ มวลสารมันว่าไอ้ผลไม้เนี่ยมันมีสารอะไรมั่งเราก็พูดได้อะไรได้แต่เราไม่ได้กินน่ะ อย่างเดียวที่เราต้องทำคือเราต้องกินมันกินมันแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันหวานจริงๆนะมันรสชาติดีจริงๆมันเป็นเรื่องอย่างนั้นนะครับ